สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ถึง สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันสุภาพัฒน์อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษบาเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือขนานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาพัฒน์อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก สาม หก สาม
สำหรับสารธรรมเรื่องเห็นพุทธเห็นธรรมในพุทธสถาน ครั้งที่หกนะคะ ขอนำเสนอเรื่องเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ คำว่าสิทธัตถะนี่หมายถึง มีความต้องการสำเร็จหรือสำเร็จตามที่ต้องการนะคะ หลังจากที่พระเจ้าสุทโธทนะเจ้าชายแห่งเมืองกรุงกบิลพัสได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงสิริมหามายา ซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้าอัญชนะแห่งกรุงเทวทหะนะคะ ต่อมาพระเจ้าสีหานุสวรรคตแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะก็ได้สืบราชสมบัติณกรุงกบิลพัสต่อมานะคะ เมื่อกล่าวถึงพระโพธิสัตว์หลังจากที่ได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร พอสวรรคตก็ได้ไปอุบัติประทับอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต มีนามว่าดุสิตเทพบุตรนะคะ เมื่อประทับที่สวรรค์พอสมควรแล้ว เทวดาในสวรรค์ทุกชั้นจึงอาราธนาให้มาเกิดยังโลกมนุษย์ เพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าสั่งสอนเวไนยสัตว์นะคะ คำว่าเวไนยสัตว์เนี่ยก็ท่านก็บอกว่าหมายถึงสัตว์ผู้ควรแก่การแนะนำสั่งสอนนะคะ หรือเป็นสัตว์ที่พึงแนะนำได้ หรือหมายถึงสัตว์ที่พอดัดได้สอนได้นะคะ เอ่อ ท่านเทพบุตรดุสิตนะคะ ก็ทรงรับอาราธนานั้น จึงได้ลงมาจุติณพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา ทรงพระปฏิสนธินะคะ ก่อนจะถึงวันอาสาฬหปูรมีเพ็ญเดือนแปดอีกเจ็ดวัน ชาวเมืองกรุงกบิลพัสก็ประดับประดาตกแต่งพระนครด้วยประทีปโคมและดอกไม้อย่างวิจิตรสวยงาม ต่างก็ชักชวนกันออกมาเดินเล่นดูมหรสพ ซื้อข้าวซื้อของอย่างสนุกสนาน ส่วนพระนางสิริมหามายาราชเทวีแห่งพระเจ้าสุโธทนะ ได้ทรงเครื่องประดับและลูบไล้ของหอม แล้วก็เสวยสุขาภิรมย์ ได้ชมการเล่นนักขัตฤกษ์นะคะ <coughs> ครั้นถึงวันอาสาฬหปูรมี พระนางก็ได้ทรงบริจาคทาน สมาทานอุโบสถศีลนะคะ ก็หมายถึงศีลที่รักษาในวันอุโบสถ ก็หมายถึงศีลแปดเนี่ยแหละค่ะ ก็ทรงสมาทานอุโบสถศีล ดังที่เคยปฏิบัติมาเป็นประจำ พอตกเย็นพระนางเสด็จเข้าสู่ห้องบรรทม ก็ทรงนิทรารมณ์ในยามต้นแห่งราตรี ครั้นเวลาใกล้รุ่งสว่าง พระนางสุบินนิมิตว่า ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่คือ ท้าววัฏตรัฐะ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ แล้วก็ท้าววกุเรระ มายกพระองค์ไปนะคะ พร้อมทั้งพระแท่นที่บรรทม นำไปยังป่าหิมพานต์ วางประดิษฐานลงบนแผ่นหินที่ชื่อว่ามโนศิลา ภายใต้ต้นรังมีนางเทพธิดา มาเชิญพระนางให้เสด็จไปสรงน้ำในสระอโนดาต ชำระล้างมลทินพระวรกาย และให้เปลี่ยนอาภรณ์เครื่องทรงมาใช้ของทิพย์ทั้งหมด ลูบไล้ด้วยของหอม แล้วก็ประดับด้วยบุพชาติอันเป็นทิพย์ จากนั้นอัญเชิญพระนางให้เสด็จเข้าบรรทมในวิมานทอง อันประดิษฐานอยู่บนยอดเขาเงิน และในที่ใกล้ๆกันนั้นก็มีภูเขาทองอีกลูกหนึ่งนะคะ มีพญาช้างเผือกเชือกหนึ่งลงมาจากภูเขาทอง มาสู่ห้องบรรทมของพระนาง ชูงวงซึ่งถือดอกบัวขาวมีกลิ่นหอม หอมฟุ้งไปทั่ววิมานเลยค่ะ และได้กระทำประทักษิณพระนางครบสามรอบแล้ว ปรากฏเสมือนหนึ่งว่าจะเข้าสู่พระอุทรทางด้านเบื้องขวาของพระนาง ในขณะที่พระนางสิริมหามายาทรงสุบินนิมิตนั้น พระบรมโพธิสัตว์ได้เสด็จจุติลงปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนาง ขณะนั้นก็พลันบังเกิดกัมปนาทแผ่นดินไหวค่ะ มีรัศมีสว่างไปทั่วทิศ ซึ่งเป็นบุพนิมิตโดยธรรมนิยมทั่วไป ที่พระบรมโพธิสัตว์เสด็จลงถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระมารดานะคะ เมื่อรุ่งเช้าพระนางก็ได้เข้าไปกราบทูล แล้วก็เล่าเรื่องสุบินนิมิตให้พระเจ้าสุทโธทนะทรงทราบ พระเจ้าสุทโธทนะจึงรับสั่งให้เชิญพราหมณ์ปาโมกโหราจารย์ทั้งหลายให้เข้ามาเข้าเฝ้านะคะ แล้วก็ให้ทำนายพยากรณ์พระสุบินนิมิตของพระราชเทวี บรรดาพราหมณ์โหราจารย์ทั้งหลาย ฟังแล้วก็กราบทูลพยากรณ์ไปว่า ข้าแต่พระราชาผู้เจริญพระเจ้าข้า เป็นมหามงคลนิมิตอันประเสริฐ พระองค์จะได้พระโอรสที่เลิศกว่าบุรุษทั้งปวง มีบุญญาธิการยิ่งใหญ่ มีอานุภาพมาก จะได้เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ หาผู้เสมอเหมือนมิได้ ถ้าดำรงอยู่ในเพศคฤหัสถ์ วิสัยจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบรรพชา จะได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกของโลก พระเจ้าสุทโธทนะ เมื่อได้สดับรับฟังคำพยากรณ์เช่นนั้น ทรงพอพระทัยเป็นอย่างมาก ทรงรับสั่งตรัสสั่งนางสนมทั้งหลาย ให้ปฏิบัติดูแลรักษาพระนางสิริมหามายา พร้อมทั้งพระราชโอรสที่อยู่ในพระครรภ์เป็นอย่างดีนะคะ มิให้มีอันตรายใดๆ แม้สักเศษเสี้ยวธุลีมากระทบได้ เมื่อพระโพธิสัตว์ยังไม่เสด็จลงมาในถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายานะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยพระนางจะสมาทานศีลห้าที่สำนักของท่านกาละเทวินดาบสเป็นประจำ ครั้นเมื่อพระโพธิสัตว์ทรงถือปฏิสนธิแล้วนะคะ พระนางก็หยุดการรับสมาทานศีลจากสำนักของท่านดาบส พระนางทรงอธิษฐานสมาทานศีลด้วยพระองค์เอง เหตุเป็นเพราะว่าการที่จะไปประทับนั่งสมาทานศีลแบบบาทมูลของบุคคลอื่นนั้นย่อมไม่สมควร และความต้องการด้วยราคะกำหนัดในบุรุษเพศทั้งหลายของพระนางก็มิได้มี นี่เป็นธรรมดาแห่งพุทธมารดาของทุกๆพระองค์นะคะ ในขณะที่พระโพธิสัตว์ประทับอยู่ในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายานั้น ก็มิได้มีความรู้สึกว่าคับแคบ ทรงมีพระวรกายเบาสบาย เหมือนไม่ได้ทรงพระครรภ์ เมื่อพระนางปรารถนาที่จะเห็นพระราชโอรสในพระครรภ์ ก็สามารถมองเห็นได้ เหมือนมองเส้นด้ายที่ร้อยอยู่ในลูกแก้ว อ่าค่ะ เรื่องทรงพระประสูติการ ธรรมดามนุษย์ทั่วๆไปนะคะ ก็จะอยู่ในครรภ์เจ็ดเดือนบ้าง แปดเดือนบ้าง หรือเก้าเดือนบ้าง จึงคลอดออกมา แต่พระโพธิสัตว์ทรงอยู่ในพระครรภ์ครบถ้วนทศมาสคือ สิบ เดือน ถึงจะประสูตินะคะ เมื่อพระนางสิริมหามายาทรงพระครรภ์ครบกำหนดทศมาสคือ สิบ เดือนแล้ว พระนางมีความประสงค์จะเสด็จไปประสูติพระราชโอรส ยังกรุงเทวทหะ ซึ่งเป็นเมืองของพระนางเอง โดยถือตามลัทธิประเพณีพราหมณ์ที่ว่า ภรรยาเมื่อมีครรภ์จะไม่คลอดที่เรือนของฝ่ายสามี ย่อมกลับไปคลอดยังเรือนสกุลเดิมของตนเองนะคะ พระนางก็เลยเข้าไปกราบทูลขอพระราชานุญาตจากพระเจ้าสุทโธทนะพระสวามี เมื่อได้รับพระราชานุญาตแล้ว พระนางก็ได้เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสดุ์พร้อมด้วยทหารอำมาตย์และนางสนมเป็นจำนวนมาก พระนางก็เสด็จมาโดยลำดับจนกระทั่งเข้าสู่เขตป่าลุมพินี ซึ่งเป็นราชอุทยานที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองกรุงกบิลพัสดุ์และเมืองเทวทหะนะคะ สถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ร่มรื่นสวยงามน่าชม พระนางก็ปรารถนาจะเสด็จพักผ่อนเพื่อทัศนาชมราชอุทยาน บรรดาหมู่อำมาตย์ทั้งหลายจึงจัดสถานที่ให้เสด็จเข้าไปประทับยังใต้ร่มต้นสาละ ขณะที่พระนางเดินชมราชอุทยานอยู่นั้น พระนางปรารถนาจะจับกิ่งสาละ เมื่อยกพระหัตถ์เอื้อมขึ้นจะเหนี่ยวกิ่งสาละนั้น ก็มีพระอาการปวดพระครรภ์จวนจะประสูติ เหล่าอำมาตย์และนางสนมทั้งหลายจึงผูกผ้า ขึงม่านณใต้ต้นสาละแห่งนั้น พระนางก็ทรงประทับยืนหันหลังอิงกับต้นสาละ พระหัตถ์ขวาก็เหนี่ยวกิ่งสาละ หันพระพักตร์ทอดพระเนตรไป ทางทิศตะวันออก เมื่อเวลาสายใกล้เที่ยง ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก พระนางก็ได้ประสูติพระราชโอรส ประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะมีบุญญาธิการมาก เมื่อพระราชกุมารประสูติจากพระครรภ์ยังมิทันถึงพื้นปฐพี ท้าวมหาพรหมทั้งสี่จากชั้นสุทธาวาสได้มารองรับพระวรกายของพระองค์ด้วยตาข่ายทอง ในขณะนั้นน้ำอุ่นและน้ำเย็นก็ตกมาจาก อากาศนะคะ แล้วก็ชำระล้างพระวรกายของพระนางสิริมหามายา และพระราชกุมาร จากนั้นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ก็รับพระราชกุมารจากพระหัตถ์ของท้าวมหาพรหม แล้วส่งต่อไปให้นางสนม พระราชกุมารเสด็จลุกขึ้นประทับยืนบนพื้นปฐพี ด้วยพระบาททั้งสอง แล้วทอดพระเนตรไปทั่วทิศทั้งสิบ มิเห็นผู้ใดจะมีบุญญาบารมีเสมอเหมือนกับพระองค์เลย จึงหันหน้าไปยังทิศเหนือ เสด็จดำเนินด้วยพระบาทไปเจ็ดก้าว แล้วเปล่งอาภิสวาจา คือวาจาที่อันอาถรรพ์ว่า เราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้าย การเกิดใหม่ไม่มี อีกแล้วนะคะ พระชาติที่พระโพธิสัตว์พอประสูติจากพระครรภ์มารดาแล้ว เปล่งวาจาได้นั้นมีอยู่สามพระชาติคือ หนึ่ง พระชาติที่เกิดเป็นพระมโหสถ สอง พระชาติที่เกิดเป็นพระเวสสันดร สาม พระชาติที่เกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ในพระชาติที่เกิดเป็นมโหสถนั้น เมื่อพระโพธิสัตว์คลอดจากครรภ์ของมารดา ท้าวสักกะเทวราชก็ได้เสด็จมาทรงวางแก่นจันทร์ที่มือ แล้วก็เสด็จไป พระโพธิสัตว์กำแก่นจันทร์นั้นไว้ในมือตลอด คราวนั้นมารดาจึงถามพระโพธิสัตว์ผู้เป็นลูกว่า แน่พ่อลูกถืออะไรมา พระโพธิสัตว์จึงได้ตอบว่า ข้าแต่แม่ ยาครับ เพราะเหตุที่ถือเอายามาคนทั้งหลายจึงตั้งชื่อให้แก่พระโพธิสัตว์ว่า โอสถทารกนะคะ คือเด็กถือยา ชนทั้งหลายจึงถือเอายานั้นใส่ไว้ในตุ่ม โอสถนั้นสามารถรักษาโรคสารพัดต่างๆ แม้กระทั่งคนตาบอดและหูหนวกเป็นต้น ต่อมาเพราะถือเอาคำที่พูดกันว่าโอสถนี้มีคุณมาก โอสถนี้มีคุณมาก พระโพธิสัตว์จึงได้มีชื่อขึ้นใหม่ว่า มโหสถ ส่วนในพระชาติที่เป็นพระเวสสันดร พระโพธิสัตว์เพียงคลอดจากครรภ์ของมารดา ก็เหยียดแขนออกพลางกล่าวว่า ข้าแต่แม่ ในเรือนมีทรัพย์บ้างไหม ลูกจะให้ทาน พระมารดาของพระโพธิสัตว์ก็กล่าวว่า แน่พ่อ ลูกเกิดในตระกูลที่มีทรัพย์ ว่าแล้วก็วางถุงเงินพันหนึ่งไว้บนมือฝ่ามือของพระองค์ ในวันที่พระโพธิสัตว์ประสูตินั้น มีมนุษย์และสัตว์รวมทั้งสิ่งของที่เป็นสหชาติมงคล บังเกิดขึ้นในวันเดียวกันรวมเจ็ดประการคือ หนึ่ง พระนางพิมพาราชเทวี สอง พระอานนท์ พระพุทธอุปถาก สาม กาลุทายีอมาตย์ สี่ นายฉันนะ ห้า ม้ากันทกะ หก ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และเจ็ด ขุมทรัพย์ทั้งสี่มุม ก็คือ สังคนิธิ เอลนิธิ อุบลนิธิ และบุญทลิกนิธิ หมู่เทพเทวดาในดาวดึงส์พิภพ มีสมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าเป็นต้น ต่างกระทำสักการะบูชาแซ่ซ้องสาธุการเอิกเกริกไปทั่วเทวโลก พระเจ้าสุทโธทนะพร้อมด้วยพระประยุรญาติ เมื่อได้สดับข่าวว่า พระสิริมหามายาประสูติพระโอรส ต่างก็เกิดปิติโสมนัส จึงตรัสสั่งให้เสด็จกลับสู่พระนครกบิลพัสดุ์ แล้วพากันส่งบรรณาการสิ่งของอันประเสริฐ เป็นเครื่องบำรุงรักษาพระมหาสัตว์มาถวายโดยทั่วกัน ส่วนท่านกาลเทวิลดาบส หรืออสิตดาบส ซึ่งเป็นฤาษีนักพรตประจำกรุงกบิลพัสดุ์ และเป็นที่เคารพนับถือของราชสกุลสากยะ เมื่อทราบข่าวการประสูติของพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ จึงได้เข้าไปเยี่ยมอย่างพระราชวัง พระเจ้าสุทโธทนะทรงต้อนรับปฏิสันถานต่อท่านกาลเทวินดาบสเป็นอย่างดี เมื่อท่านดาบสนั่งลงบนอาสนะแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะก็ได้ทรงอุ้มพระราชโอรสออกมา เพื่อให้นมัสการพระดาบส เมื่อท่านดาบสได้เห็นพระราชกุมาร ซึ่งมีพระรูปลักษณะถูกต้องตามตำรามหาบุรุษลักษณะทุกประการ ก็เกิดความเคารพศรัทธาในพระราชกุมาร ได้ลุกจากอาสนะ ซึ่งเป็นที่นั่งของตน แล้วคุกเข่ากระทำการอภิวาทกราบลงแทบพระบาทของพระกุมาร พร้อมกับกล่าวพยากรณ์ว่า พระราชกุมารนี้ เมื่อเจริญวัยขึ้นในอนาคตถ้าอยู่ครองเพศฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลก หลังจากท่านดาบสพยากรณ์เสร็จ ก็หวนระลึกนึกถึงตนเอง เกิดความโทมนัสร้องไห้เสียใจในความอาภัพของตนที่ว่า พระราชกุมารนี้ไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตแล้ว ตนเองคงไม่มีอายุยืนยาวอยู่จนได้เห็น จะต้องตายแล้วไปเกิดเป็นพรหมในชั้นอรูปภพ ถึงแม้ว่าจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีกสักร้อยองค์ หรือพันองค์ ก็ไม่มีโอกาสได้พบเห็น จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้เสื่อมสูญจากลาภอันประเสริฐ คือมรรคผลนิพพาน ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายยิ่งนัก พระเจ้าสุทโธทนะพร้อมทั้งพระประยูรญาติเมื่อทรงเห็นท่านดาบสซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของตนเอง ได้คุกเข่าก้มศีรษะกราบพระราชกุมารอย่างนั้น ต่างก็พากันคุกเข่าอภิวาทกราบพระราชกุมารเช่นเดียวกับท่านดาบส หลังจากนั้นพระประยูรญาติทั้งหลายต่างพร้อมใจกันถวายพระโอรสของตนเอง ให้เป็นบริวารและเป็นเพื่อนเล่นของพระราชกุมารตระกูลละหนึ่งพระองค์ เมื่อท่านดาบสกราบทูลลาพระเจ้าสุทโธทนะกลับ ก็นึกได้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นพระราชกุมารตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูก็ตาม แต่ว่า นาละ นาลกะหลานชายของเราจะได้เห็นเป็นแน่แท้ จึงได้บอกเนื้อความนั้นแก่นาลกะผู้เป็นหลาน และแนะนำให้บวชรอคอยตั้งแต่วันนั้น ฝ่ายนาลกะเป็นผู้ที่ได้สั่งสมบุญบารมีมาเป็นอันมาก เมื่อได้ฟังคำบอกเล่าแนะนำของลุงอย่างนั้น จึงปลงผมโกนหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ แล้วก็อธิษฐานเพศบรรพชาด้วยคำว่า ท่านผู้ใดเป็นอุดมบุคคลผู้สูงสุดในโลก ข้าพเจ้าขอบรรพชาเฉพาะต่อท่านผู้นั้น หลังจากออกบวชแล้ว นาลกาดาบสหลีกไปบำเพ็ญเพียรที่ป่าหิมพานต์ เมื่อพระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วเจ็ดวัน นาลกาดาบสจึงเข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์ ทูลถามข้อปฏิบัติของมุนี พระศาสดาตรัสเรื่อง โมเนยปฏิบัติ ก็คือหลักปฏิบัติของมุนีสามประการ ได้แก่ กายโมเนยะ วจีโมเนยะ และมโนโมเนยะ เพื่อความสำเร็จผลสูงสุดแก่นาลกะ นาลกะดาบสฟังข้อปฏิบัติ อันเป็นคุณธรรมของผู้เป็นนักปราชญ์แล้ว ก็บังเกิดความเลื่อมใสกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท ครั้นได้อุปสมบทแล้วนาลกะเป็นผู้มีความปรารถนาในการเห็นหนึ่ง ในการฟังหนึ่ง ในการถามหนึ่ง ก็กราบทูลลาเข้าป่า บำเพ็ญโมเนยกะปฏิปทาอย่างอุกฤษ ไม่นานก็บรรลุอรหัตผล หลังจากนั้นเจ็ดเดือนท่านก็นิพพานด้วยอนุปาทิเสสะ ณ ภูเขาหิงคุลิกะ พระศาสดาเสด็จไปกระทำ ชาปนกิจ และให้เก็บอัฐิธาตุบรรจุในเจดีย์ณภูเขานั้น เรื่องพยากรณ์พระลักษณะ เมื่อพระราชกุมารมีอายุครบห้าวัน พระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา พร้อมทั้งพระประยุรญาติทั้งหลาย ได้เชิญพราหมณ์หนึ่งร้อยแปดท่าน ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญไตรเพทมาฉันโภชนาอาหารในพระราชวัง แล้วก็ให้พราหมณ์ทั้งหนึ่งร้อยแปดท่าน คัดเลือกพราหมณ์ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เป็นเลิศประเสริฐกว่าพราหมณ์ทั้งปวง ให้เลือกได้เพียงแปดท่าน เพื่อเป็นผู้พยากรณ์พระลักษณะพระกุมาร พราหมณ์ที่ถูกคัดเลือกออกมาจากหนึ่งร้อยแปดท่านก็คือ หนึ่ง รามพราหมณ์ สอง ลักษณะพราหมณ์ สาม ยัญญพราหมณ์ สี่ ทุชพราหมณ์ ห้า โพชพราหมณ์ หก สุทัตตพราหมณ์ เจ็ด สุยามพราหมณ์ และแปด โกณฑัญญพราหมณ์ พราหมณ์เจ็ดท่านแรกได้พยากรณ์พระลักษณะพระกุมารว่า พระราชกุมารนี้ถ้าดำรงอยู่ในเพศฆราวาส จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ปกครองทั่วทั้งปฐพีมณฑล แต่ถ้าเสด็จออกบรรพชาประพฤติ พจน์พรหมจรรย์ จักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกในโลก โดยไม่มีศาสดาอื่นยิ่งไปกว่า ส่วนท่านโกณฑัญญพราหมณ์ซึ่งเป็นพราหมณ์ที่มีอายุน้อยกว่าพราหมณ์ทั้งเจ็ดท่าน ได้พยากรณ์พระลักษณะพระกุมารว่า พระกุมารจะต้องเสด็จออกบรรพชา และได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย จะไม่อยู่ครองเพศฆราวาสอย่างแน่นอน เอาละค่ะ พระเจ้าสุทโธทนะเมื่อได้สดับคำพยากรณ์ของพราหมณ์ทั้งแปดนะคะ โดยเฉพาะของท่านโกณฑัญญพราหมณ์ เกิดความวิตกขึ้นในพระทัย เพราะว่าพระองค์มิได้ปรารถนาให้พระราชโอรสของพระองค์เสด็จออกบวช พระองค์ปรารถนาให้พระราชโอรสเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เสวยราชสมบัติเป็นผู้ยิ่งใหญ่กว่ามหาทวีปทั้งสี่ จึงได้ตรัสถามพราหมณ์เหล่านั้นว่า พระราชโอรสของเราได้เห็นสิ่งใดจึงมีจิตปรารถนาจะออกบวชนะคะ พวกพราหมณ์ทั้งแปดก็ได้กราบทูลว่า พระราชกุมารได้เห็นนิมิตทั้งสี่ประการคือ คนแก่ คนเจ็บ คนตายและบรรพชิต จึงจะสละราชสมบัติออกบวช แล้วจะได้ตรัสรู้เป็นองค์พระสัพพัญญูพุทธเจ้า พระเจ้าค่ะ พระเจ้าสุทโธทนะจึงมีพระบัญชารับสั่งอย่างเด็ดขาดว่า ต่อไปนี้จงอย่าให้รูปนิมิตทั้งสี่นะคะหมายถึงรูปนิมิตเกี่ยวกับคนแก่ คนเจ็บ คนตายและบรรพชิต ก็คือบอกว่าอย่าให้รูปนิมิตทั้งสี่ประการนี้เข้ามาใกล้พระราชโอรสของเรา เอาละค่ะ เรื่องราวกำลังสนุกสนาน จะเป็นอย่างไรต่อ คงต้องติดตามฟังในครั้งหน้านะคะ ท้ายที่สุดนี้ ขอความสุข ความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญา ในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังที่ทุกทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ